Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็ถ้าฟังตรงวันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ ขอถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ก็เช่นเคยนะ ช่วงปีใหม่ผมก็จะมาตั้งเป้าหมายผ่าน โอ เค อาร์ นะครับ เมื่อวานถ้าท่านฟังผมก็จะรีวิวสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองห้าหกห้า นะครับ เป็น โอ เค อาร์ รายปีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้ขึ้นปีใหม่ก็จะขอตั้ง โอ เค อาร์ ส่วนบุคคลของผมเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็เป็นไตรมาสที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เคยพูดอยู่เสมอนะว่าที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆ เอ๊ะท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะไปรู้ทำไมเนี่ยว่าอาจารย์นพดลก็จะมีเป้าหมายอะไรนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ตรงๆ แต่ว่า motivation หรือแรงจูงใจที่ผมทำ จะเรียกว่าตอนแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือการที่อยากกระตุ้นให้ท่านลองคิดว่า เออท่านอยากจะตั้งเป้ากันบ้างไหมนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะตั้งเป้า ลองใช้วิธีการตั้งเป้าแบบผมไหมนะครับ แล้วก็ทำผมก็ทำมาตลอดทั้งปีนะ ก็จะมาอัปเดต เอ่อความก้าวหน้าของเป้าหมายของผมทุกสัปดาห์ ซึ่งผมมีความเชื่อเชื่อแบบนี้ก่อนนะครับว่าถ้าเราทำแบบนี้ โอกาสที่เราจะได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้มันก็จะมีมากขึ้น คราวนี้ มีคนเคยสงสัยแล้วก็สอบถามว่าเอ๊ะจริงๆทุกคนต้องมีเป้าหมายหรือเปล่า ต้องเรียนตรงๆตอบตรงๆว่าไม่จำเป็นนะครับ ถ้าท่านไหนคิดว่าโอ้ยชีวิตมันเครียดจังเลยอาจารย์อะไรจะต้องเป้าหมายติดตามผลอะไรตลอดเวลาไม่เอาอะอยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำอะไรเงี้ยได้เลยครับผมผมไม่ได้ว่าว่าเอ้ยไม่ไม่ถูกต้องนะดำเนินชีวิตแบบนั้นไม่ถูก จริงๆแล้วแต่คนเลยนะ ต้องบอกแบบนี้ด้วยนะครับ อาจารย์ พี่แหม่มนะครับวีรพรนิติประภาเนี่ยผมก็ติดตามพี่แหม่มไว้ พี่แหม่มก็เขียนอยู่ใน ในเพจตัวเองใน Facebook ตัวเองว่า ไม่ตั้งหรอก New Year Resolution ไม่อยากจะตั้งไม่เห็นจำเป็นต้องตั้งเลย ก็ก็ก็ถูกของพี่แหม่มครับก็คือพี่แหม่มก็รู้สึกว่ามันไม่มีความ จำเป็น ถ้าใครไม่อยากตั้งก็ไม่ต้องตั้งนะเพียงแต่ว่าผมแค่ชอบในการตั้งเพราะผมรู้สึกว่า อันนี้ส่วนตัวแล้วนะความรู้สึกผมคือเวลาเรามีเป้าหมายเนี่ยเราจะไม่ค่อยออกนอกลู่นอกนอกทางมากนักไม่ใช่ไม่ออกเลยนะมันจะเหมือนกับพอออกไปสักพักเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเราเราควรจะกลับมาตรงนี้นะเราควรจะมาโฟกัสเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับสำหรับผมผมมันช่วยไกด์ชีวิตผมระดับหนึ่งผมอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นเป็นระบบเป็นระเบียบมากกว่าท่านอื่นๆก็ได้นะครับอย่างที่ผมเรียนว่าถ้าท่านใดไม่เอาอะเครียด ถ้าตั้งแล้วเครียดอย่าไปตั้งนะฮะเพิ่นผมตั้งแล้วไม่เครียดครับตั้งแล้วมันสนุกนะครับ เอาละมาดูเป้ารายปีกันนะครับ จริงๆ คล้ายกับปีที่แล้วแหละ เพราะว่าทุกอย่างที่มันเป็นเป้าเนี่ยจริงๆ ผมถอดมาจาก โอ เค อาร์ ราย สาม ปีนั่นแหละ แล้วปีนี้จะเป็นปีครบรอบปีที่ สาม นะ ในรอบนี้คือผมทำ โอ เค อาร์ ราย สาม ปี แล้วก็เป็นรายปี แล้วก็ย่อยมาทีละไตรมาสเนี่ยปีนี้จะเป็น Final Year ของรอบปีที่สามเอ่อสิ้นปีปี สองห้าหกหก เนี่ยผมคงต้องมารีวิว โอ เค อาร์ ราย สาม ปีอีกรอบหนึ่งว่าทิศทางผมจะเป็นยังไง Mission Vision Value เอ่อส่วนตัวผมจะเป็นยังไง ค่อยๆว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะสองห้าหกหก ผมคาดหวังจะอะไรนะ Objective ที่หนึ่งนะครับ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ เหมือนเดิมเลย Objective ชุดเดิมนะ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือให้จบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่ม ก็เมื่อวานก็ไปคุยเรื่องนี้ไปแล้วนะว่าเป้าผมยังเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงแม้ว่าผมจะทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เคยมีคนถามบอกอาจารย์ไม่คิดขยับเป็นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบหรอ ไม่นะสำหรับผมผมว่าอาการหนังสือไม่ได้แปลว่ายิ่งมากยิ่งดีเสมอไป มันมีจุดสมดุลของตัวเองอยู่ ไม่เช่นนั้นเนี่ยผมจะกลายเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้เลยเว้ยเดี๋ยวไม่ได้ตามเป้าต้องไปรีบไปรีบอ่านเอาหนังสือเล่มบางๆมาอ่านให้จบอะไรเงี้ยซึ่งไม่อยากทำแบบนั้นนะครับ ผมว่ามันไม่มีประโยชน์ คือคืออ่านผมว่า stage ของผมคือ หนึ่งร้อยยี่สิบกำลังสบายๆนะครับเอ่อปีหน้าคำว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมนะผมเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว แต่ก็คาดเดาได้ยากนะ มีจะมีบางช่วงบางบางตอนเหมือนกันที่อ่านได้ไม่เยอะนัก อย่างช่วงช่วงใกล้ปีใหม่เนี่ยอ่านได้ค่อนข้างน้อย เพราะว่าเฉลิมฉลองนัดนู่นนัดนี่อะไรเยอะแยะทำงานด้วยนะ ก็แต่ก็อ่านอยู่ทุกวัน อ่านอยู่เกือบทุกวันแล้วกันนะ ก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่มนะครับ Key Result หนึ่งจุดสอง อ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้จบ ห้าสิบสอง เล่ม ในบรรดาข้อข้อถ้าเทียบกัน สอง ข้อนี้อ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้จบ ห้าสิบสอง เล่มเนี่ยท้าทายกว่าอ่านหนังสือรวมให้จบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่ม คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยรวมหนังสือภาษาอังกฤษไปด้วย ต้องยอมรับนะครับหนังสือภาษาไทยเนี่ยผมอ่านเร็วภาษาอังกฤษมากมาก ด้วยด้วยสองเหตุผลภาษาไทยเป็นภาษาคุณพ่อคุณแม่เราเราก็อ่านได้คล่อง กับเหตุผลที่สองหนังสือภาษาไทยอ่ะความหนาแน่นของเทคอ่ะเทคคือตัวหนังสือเนี่ยมักจะน้อยกว่าหนังสือภาษาอังกฤษลองไปเปิดหนังสือภาษาอังกฤษดูเลยครับโอ้โหพรืดแบบหน้าหนึ่งไม่มีย่อหน้าเลยอ่ะแบบแบบอย่างนั้นนะหนังสือภาษาไทยไม่ค่อยมีเดี๋ยวก็มีรูปเดี๋ยวก็มีอะไรใช่ไหมอ่านเพลินกว่าอ่านง่ายกว่าเอางี้ดีกว่าอ่านง่ายกว่า ก็ลองดูครับห้าสิบสองเล่ม ซึ่งจริงทำมา ห้าหก ปีแล้วนะไม่เคยพลาดเป้าแม้แต่ปีเดียวแต่ว่าได้ลุ้นจนถึงสุดทางทุกทีเลยปีนี้จะเริ่มอ่านแบบมีระบบมีระเบียบมากขึ้นสำหรับภาษาอังกฤษจะจะไม่ทิ้งปีที่แล้วนี่เอเลเคขาไปอ่านไทยซะเยอะนะเออทั้ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เนี่ยมีเป้าหมายส่วนส่วนตัวแทรกอยู่ด้วยว่าอยากจะจะลดหรือกำจัดกองดองที่อยู่ที่บ้าน แปลว่าผมผมมีหนังสือกองค้างอยู่ประมาณสักน่าจะเหยียบเหยียบร้อยเล่มอ่ะถ้าผมทำได้ตาม หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เนี่ยมันควรจะกองดองหมดแต่ มันมีเพิ่มไง เดี๋ยวก็งานสัปดาห์หนังสือบ้างละงาน Big Bad Wolf บ้างละ เดี๋ยวก็ซื้อมาเพิ่มซื้อมาเพิ่มแล้วก็มีมีสำนักพิมพ์ส่งหนังสือมาให้ประจำมันก็ ไม่ไม่ทำลายกองดองไม่ได้สักทีนะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยกองดองน้อยลงน้อยลง แต่ว่าก็ยังยังไม่อยากอยากลดให้มันเหลือศูนย์นะซึ่งไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า Key Result หนึ่งจุดสาม นะครับ มีผลงานวิจัยตีพิมพ์ใน คิว หนึ่ง หนึ่ง งาน เมื่อวานเล่าให้ฟังว่ามีค้างอยู่ประมาณสาม เอ่อเกือบหก paper นะ แต่ว่ามันไม่ง่ายไงที่จะลง คิว หนึ่ง นะครับสำหรับผมก็แล้วกันนะครับสำนักนักวิจัยเก่งๆเนี่ยเขาอาจจะทำกันได้สบายๆนะผมคิดว่า หนึ่ง งานผมก็challenge ละ ก็อันนี้เป็นชุดแรกนะ เรื่องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Objective ข้อนี้นะครับ Objective ข้อที่สองนะครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ ชื่อชื่อเดิม Objective เดิมของปีที่แล้วเลยนะ Key Result สองจุดหนึ่ง มีหนังสือติด top สิบ หนึ่งเล่ม ก็ยังคาดหวังแค่เล่มเดียวนะครับ เอ่อปีหน้าเนี่ยถ้าเป็นไปตามแผนนะครับ น่าจะมีหนังสือออกมาอย่างน้อยๆ สี่ เล่มอย่างน้อยๆนะครับ เพราะว่า สี่ เล่มนี้มันอยู่ใน สำนักพิมพ์แล้ว สอง เล่มนี้ promising แล้วก็คือแบบเกือบจะแบบ เกือบจะแบบ เสร็จแล้วก็ว่าได้นะครับ ได้รับข่าวมาว่าจะออกในไตรมาสหนึ่ง สองเล่มด้วยซ้ำแล้วก็อีก สอง เล่มเนี่ยส่งไปสำนักพิมพ์แต่เขายังเงียบอยู่ ก็ไม่รู้ว่าเขาวางแผนว่ายังไงหรือว่าอาจจะไม่สนใจก็ได้ไม่แน่ใจ แต่เขาเป็นคนติดต่อผมมานะ ก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะอ่านแล้วแบบเฮ้ยมันยังไม่ใช่อะไรเงี้ย สี่เล่มน่าจะได้ ส่วนตัวอาจจะออกเองสักเล่มหนึ่ง เดี๋ยวดูจังหวะ ก็ขอติด top สิบ เล่มเดียวก็พอใจละ จริงๆ ถ้าได้ สอง เล่มก็ดีใจนะครับ แต่ลองดูก่อนนะครับ เอาเอาหนึ่งเล่มก่อน Key Result สองจุดสอง มีคนฟังพอดแคสต์ สี่หมื่น ดาวน์โหลดต่อวัน ยังคงตั้ง สี่หมื่น ปีแล้วก็ตั้ง สี่หมื่น ได้แค่ หมื่น หมื่นหก เองครับ ปีนี้ก็ยังตั้ง สี่หมื่น อยู่ดีฮะ ลองดูครับ ก็ถ้าท่านติดตามแล้วคอนเทนต์มันดีจริง คนก็จะฟังเยอะขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ ก็ถ้าเกิดท่านฟังแล้วท่านชอบใจนะ ก็ลองแชร์ให้เพื่อนฟังด้วยก็ได้นะครับ ลองดูนะฮะ แต่ไม่แชร์ก็ไม่เป็นไรนะบางคนบอกว่าไม่อยากแชร์ ก็ไม่ต้องครับ ก็ยังไงก็ได้นะครับ ผมอย่างที่ผมบอกว่าไอ้เป้าเลข สี่หมื่น สามหมื่น มันไม่ใช่ประเด็นหรอก ประเด็นคือผมอยากให้ท่านได้เอา ความรู้เอาประโยชน์ที่ได้จากการฟังพอดแคสต์ไปทำให้ชีวิตท่านดีขึ้น บอกแล้วทำไมอาจารย์ไม่ตั้งแบบนี้ล่ะ มีคนเอา เอ่อ สิ่งที่อาจารย์พูดในพอดแคสต์ทำให้ชีวิตดีขึ้น ตั้งเป้าแบบนี้ผม track ไม่ได้ไง ไม่งั้นผมต้องคอยถามท่านไงว่ามีใครชีวิตดีขึ้นช่วยส่งข้อความมาบอกหน่อยครับอะไรเงี้ย ซึ่งก็ยากหน่อยใช่ป่ะ เออแต่ไม่แน่นะ วันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้รอบปีหน้าแล้วกัน อาจจะลอง track แบบจำนวนข้อความที่ส่งอะไรเงี้ย ผมก็เลย assume ว่าเอาเป็นว่าถ้ามีคนฟังผมเยอะโอกาสที่คนจะเอาไปใช้ประโยชน์ให้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นก็เยอะตามอ่ะมันเป็นถ้าใช้ศัพท์เรียกว่าเป็น proxy indicator มันเป็นตัวตัววัดที่มันเป็นตัวแทนนะไอเนี้ยมัน track ง่ายกว่านะครับจำนวนคนฟังเนี่ย Key Result สองจุดสาม นะครับ มีองค์กรเข้าร่วมโครงการ โอ เค อาร์ Consulting Project อีก สิบสอง องค์กร โครงการนี้ผมเปิดกะว่าปีหน้าจะเปิดสัก สอง รุ่น แต่ไม่รู้จะมาเต็ม สอง รุ่นหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะไม่เต็มก็ไม่เต็มครับ เอาองค์กรที่เขาคิดว่าเหมาะ คิดว่าควรนะครับ ที่เขาอยากจะเอา โอ เค อาร์ ไปใช้ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยวใกล้ๆจะเปิดก็จะประชาสัมพันธ์ แต่ว่าระหว่างทางนะ ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยตัวเองฟังหรือไปหรืออ่านหนังสือใช้ โอ เค อาร์ อย่างไรให้สำเร็จแล้วมีไฟลุกโชนอยากที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ติดต่อมาก่อนได้นะครับ ผมขอสัมภาษณ์พูดคุยกันนิดนึง แล้วถ้าเกิดได้ไงเดี๋ยวผมบอก schedule ให้นะครับ มาถึง Objective ข้อที่ สาม นะครับ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วนะครับ Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร และมีน้ำหนักตัว เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมเหมือนเดิมเลย บอกอาจารย์ยังกล้าเนาะปีที่แล้ววิ่งได้แค่ ห้าร้อย ปีนี้เซต หนึ่งพันสองร้อย ก็ลองดูเลยครับ ไม่เห็นไม่เห็นเสียหายอะไร ถ้าเราจะเซตเป้าหมายที่มันท้าทาย จะพยายามแบ่งเวลาเป็นมีวินัยมากขึ้นในการวิ่ง ส่วนเรื่องน้ำหนักตัว เจ็ดสิบห้า ก็ต้องลดลงอีกประมาณ ห้า กิโลกว่าๆ doable ใช่ไหมฟังดู doable ปีหนึ่งห้าโลไม่ได้ amazing แบบโอ้ยากมาก ปีหนึ่งสิบสี่ โลผมยังลดมาแล้วเลย แต่เชื่อไหมผมว่าไม่ง่าย พอมันมันถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะเริ่มลดลงไม่ไม่ง่ายนักนะครับ อ่ะ Key Result สามจุดสอง ตรวจร่างกายเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว ปีนึงจะตรวจครั้งหนึ่งอยู่แล้ว ก็คาดหวังว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันก่อนยังบอกเลยฮะ เขียนไว้ในเพจนะครับว่าถ้าเลือกเป้าหมายได้แค่เป้าเดียวที่เราอยากทำสำเร็จเนี่ยจะเลือกอะไรนะ ก็มีคนตอบกันเต็มเลยผมเลือกข้อนี้นะครับ อยากจะมีสุขภาพแข็งแรงนะ ตรวจร่างกายเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Key Result สามจุดสาม มีเวลาอยู่กับครอบครัว หนึ่งร้อย วัน ผมบอกไปแล้วนะว่า หนึ่งร้อย วันเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง คือสัปดาห์หนึ่งมี สอง วันที่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเรามีทั้งหมด ห้าสิบสอง สัปดาห์ต่อปี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าอยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวเนี่ยหนึ่งร้อย วันต่อปี ต้องต้องบอกว่าปีหน้าจะ challenge กว่าปีนี้ ปีนี้เนี่ยช่วงแรกๆยังมีความออนไลน์ล็อกดาวน์อยู่พอสมควร ปีหน้าผมคิดว่าคลายหมดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆปลายปีนี้ก็คลายเกือบหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นพอคลายแล้วมันก็มีโอกาสแล้ว นู่นนี่นั่น ยังเอาไม่ต้องอะไรมาก เอ็ม บี เอ เนี่ยผมก็สอนวันเสาร์ทั้งวันนะนั้นหายไปแล้วนะครับ ก็ลองลองดูนะครับว่าจะทำได้ อาจจะมีช่วงที่ตีตื้นได้คือช่วง ปิดเทอมนะครับ อาจจะมีช่วงนั้นนะ อันนั้นคือ โอ เค อาร์ รายปีนะครับ แล้วมันก็เริ่มไตรมาสหนึ่งเลยนะครับ ปกติเราเราไม่ได้แค่ทำรายปีแล้วก็ทิ้งไว้เฉยๆใช่ไหม เรามีการทำรายไตรมาสด้วยนะครับ รายไตรมาสด้วยนะ Objective ที่ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเหมือน Objective รายปีนะครับ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยจะอ่านหนังสือให้จบ สามสิบ เล่ม ก็เอา ปี หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่มหาร สี่ ก็ได้ สามสิบ อันนี้หารตรงไปตรงมานะครับ Key Result หนึ่งจุดสอง อ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้จบ สิบสาม เล่ม ก็เหมือนเดิม ปีหนึ่ง ห้าสิบสอง เล่มเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้หาร สี่ ก็ไตรมาสละ สิบสาม เล่ม Key Result หนึ่งจุดสาม นะครับ ส่งบทความไปวารสาร หนึ่ง บทความนะ ก็คิดว่าอยากจะส่งไปอีกหนึ่งนะครับสำหรับไตรมาสที่ หนึ่ง ของปีเนี่ยคือขอขอ คิว หนึ่ง บทความหนึ่งแต่เราต้องอาศัยส่งเยอะอะนะครับถ้าส่งน้อยเนี่ยโอกาสจะได้ คิว หนึ่ง ก็ก็ไม่ไม่ไม่เยอะนักนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไตรมาสที่ หนึ่ง อยากจะเขียนให้จบอีกบทความหนึ่ง Objective ที่ สอง แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result สองจุดหนึ่ง ออกหนังสือให้ได้ หนึ่ง เล่ม เมื่อกี้ผมบอกว่าน่าจะ สอง เล่ม แต่ว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดผมคิดว่า หนึ่ง แหละนะครับหนึ่งน่าจะชัวร์กว่า แล้วก็ถ้าติด top สิบ ได้เลยก็เป้าปีก็ทะลุเลย แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็ต้องออกต่อนะครับ จริงๆก็ไม่ว่าติดไม่ติดผมก็ออกอยู่แล้วแหละนะก็ก็ลองดูนะครับ Key Result สองจุดสอง มีคนฟังพอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวัน ปีนี้อยากจะได้สัก สี่หมื่น นะ แต่ขอขยับให้ได้ สองหมื่น ก่อนเถอะนะสำหรับไตรมาสที่ หนึ่ง เดี๋ยวลองดูนะครับ Key Result สองจุดสาม มีองค์กรเข้าร่วม โอ เค อาร์ Consulting Project หก องค์กร จริงๆ ข้อนี้ลังเลว่าจะตั้งดีไหม เพราะว่าต้นปีไม่แน่ใจว่าจะเปิดรับหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนละกัน ถ้าถ้าเปิดรับก็อาจจะทำได้ หก องค์กร คือขึ้นอยู่กับองค์กรเนี่ยว่าองค์กรเขาพร้อมที่จะทำหรือเปล่า เผอิญต้นปีเนี่ยหลายองค์กรอาจจะเริ่มอยากใช้ โอ เค อาร์ กันนะครับ ลองดู Objective ที่ สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะ Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งให้ได้ สามร้อย กิโล ก็ปีละ พันสองร้อย ไง หารหารหาร สี่ ก็ สามร้อย ไตรมาสละ สามร้อย กิโล Key Result สามจุดสอง นะ มีน้ำหนักตัว เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม ก็ลดจะลดให้เหลือเลข เจ็ด ก่อนนะ ง่ายๆก่อน ขอเลข เจ็ด แล้วเดี๋ยวค่อยๆขยับเป็น เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า ว่าไป เรื่องตรวจร่างกายไม่ได้ตรวจในไตรมาสหนึ่งอยู่แล้ว ก็ไม่ได้มาตั้งเป็นเป้าในไตรมาสหนึ่ง Key Result สามจุดสาม อยู่กับครอบครัว ยี่สิบห้า วัน ก็ปี หนึ่งร้อย วันใช่ไหมหาร สี่ ก็ ยี่สิบห้า วัน อันนั้นคือคือสิ่งที่จะตั้งไว้ในไตรมาสที่ หนึ่ง แล้วเดี๋ยว วันอาทิตย์ก็จะมาอัปเดตให้ฟังทุกอาทิตย์ คราวนี้ part สุดท้ายจะพูดถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น สำหรับชีวิตผมนะครับ เรื่องเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นกับรายการเราด้วยนะครับ อย่างแรกเนี่ยเอาเอาเรื่องรายการก่อนนะ ผมบอกไปแล้วนะครับว่ารายการ โอ เค อาร์ Weekly ได้จบซีซั่นไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันอาทิตย์ยังคงมีการอัปเดต Personal โอ เค อาร์ ผมมันจะเรียกมันว่า Sunday Reflection นะครับ ก็คือการสะท้อนคิดในวันอาทิตย์ นะครับ ทุกอาทิตย์ผมก็จะอัปเดต ความก้าวหน้าของ โอ เค อาร์ ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนะครับในรายไตรมาสจะอัปเดตไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเล่าเรื่องราวว่าไอ้สัปดาห์ที่ผ่านมาผมเจอเหตุการณ์อะไรบ้างที่มันน่าสนใจและเป็นประโยชน์ผมได้ข้อคิดจากเหตุการณ์เหล่านั้นอะไรบ้างยังไงนะครับในแต่ละสัปดาห์หรืออาจจะเจอไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะชีวิตผมบางทีชีวิตผมมันก็อาจจะซ้ำๆเดิมนะในอาทิตย์มันจะมีอะไรหวือหวาตื่นเต้นมาเล่าได้ทุกอาทิตย์ล่ะก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ผมไปรู้มานะครับเป็นเรื่องราวของเพื่อนเรื่องราวของใครต่อใครหรือหรือหรืออาจจะเป็นข่าวสารบ้านเมืองอะไรต่างๆที่ มันมีประเด็นที่เราอยากจะมาชวนคุยกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมผมก็จะไม่เน้นดราม่านะถ้าถ้าท่านชอบดราม่าแบบด่าคนนู้นด่าคนนี้อาจจะช่องอื่นดีกว่านะครับช่องผมอาจจะไม่ได้เน้นแบบนั้นนะ อันนี้จะจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ เอ่ออีกเรื่องนึงนะครับเป็นอันนี้เป็นตอนแรกลังเลว่าจะทำไม่ทำจะทำไม่ทำคิดอยู่นานเลยแต่สุดท้ายคิดว่าทำนะ อย่างที่ท่านพออาจจะพอเคยได้ยินผมพูดไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะผมมารับตำแหน่งผู้อำนวยการโครงการ เอ็ม บี เอ ของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งเดี๋ยววันหลังจะมาคุยเรื่องนี้โดยเฉพาะว่าทำไมผมถึงรับตำแหน่งนี้แต่ว่าด้วยตำแหน่งนี้เนี่ยผมอาจจะ มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์คนสอนเรื่อง เอ็ม บี เอ เยอะพอสมควรก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับคนฟังนะครับผมจะจัดรายการชื่อว่า เอ็ม บี เอ Weekly นะครับเป็น เอ็ม บี เอ เอ็ม บี เอ รายสัปดาห์ให้ความรู้เรื่องธุรกิจอย่างเดียว โดยรายการนี้ผมจะเป็นผู้ดำเนินรายการเอง หลักๆก็จะเป็นผมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ็ม บี เอ ให้ฟังนะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้ทางธุรกิจในมุมของผมและ ผมจะเชิญคณาจารย์ ที่สอน เอ็ม บี เอ ที่ธรรมศาสตร์นะครับไม่แน่ใจนี้พูดพูดแบบบอกไมค์ไว้เลยว่ายังไม่ได้ติดต่อใครทั้งสิ้นนะว่า ท่านจะว่างมาให้ความรู้มากน้อยแค่ไหนแต่จะพยายามทำนะครับอาจจะเป็นการสัมภาษณ์ บางท่านอาจจะตอนเดียวบางท่านอาจจะหลายตอนนะครับเป็นความรู้ทางด้านธุรกิจ หรือสรุปหนังสือเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ที่น่าสนใจนะครับก็เหมือนกับเราเรามาเรียนรู้ business ไปด้วยกันนะครับในบทบาทที่ผมทำเป็นผู้อำนวยการโครงการ เอ็ม บี เอ ที่ธรรมศาสตร์นี่แหละนะครับก็อาจจะมีการประชาสัมพันธ์โครงการด้วยก็ถือว่า เอ่อเป็นโครงการที่สนับสนุนโดย เอ็ม บี เอ ธรรมศาสตร์ก็แล้วกันโดยที่ไม่ได้สนับสนุนทางด้านเงินนะ คือคือไม่ได้ไม่ได้มีสปอนเซอร์จากคณะมาให้ผมจัดรายการนี้เลยนะอยากจัดเองในฐานะผู้อำนวยการโครงการนี้แหละนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ในวงกว้างด้วยแล้วก็คนก็จะรู้จัก เอ็ม บี เอ ธรรมศาสตร์มากขึ้นนะก็ก็นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในในปีใหม่นี้นะครับในปีใหม่นี้ ก็สุดท้ายคงไม่มีอะไรมากไปกว่าอยากที่จะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ท่านติดตามมาตลอดทั้งปีแล้วปีใหม่นี้ก็จะเป็นปีแห่งความสดใสสำหรับทุกคนนะ อยากอวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ประสบความสุขมากๆนะครับในปีใหม่สองห้าหกหกนี้นะครับ ขอให้ทุกคนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆถ้าถ้าจะต้องมีนะครับแล้วก็ไปถึงจุดหมายนะครับแล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
Nopadol's Story, a life changing story.